วันนี้21สิงหา64มาใส่ปุ๋ยปาล์มครับนะ ใส่แบบเดียวนะช่วยมาช่วยใส่กัน ไม่ได้ทางยาวังนี้คนตก เพราะว่ากลบเดือนว่าแล้ว ใส่วังเล็กวันที่3กรกฎาคมนี่21สิงหา โตขึ้นครันแล้วเนาะปุ๋ย ฝนตกไม่กี่วันหญ้าขึ้นกันได้แล้วเนาะเนี่ย เอาบิงกา ข้าวกลองเลยวันนี้ <laughs> ใส่ถึงกับนาใส่ถึงใส่ปุ๋ย เดี๋ยว บายกันนะคนตกลาวแหละ เสียงว่าตกหนัก มันมีแค่นี้ก่อนกลับเร็วกลับเร็ว